คนน่ะจะใช้คำพูดนี้หมดเลยค่ะ ก็เราเป็นตัวของตัวเอง แต่คำว่าเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ อยู่ดีๆมันจะมีบางอย่างขึ้นมา เช่นอีโก้ หรือว่าแบบ ฉันเก่ง ฉันดี ฉันสวย คำเยินยอ คำพูดที่ทำให้ความคิดผู้คนเหล่านี้มันเสริมเข้าไปอีกจากคำว่าความเป็นตัวเอง มันเกิดอะไรพวกนี้ขึ้นอะมันคือ negative thinking อะมันทำให้คนเราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ สมมติว่าอีโก้ขึ้นมา เราจะรู้สึกว่าคนอื่นด้อยกว่าเรา ซึ่งเราเคยเป็นช่วงหนึ่งเลยเว้ย ของ part หนึ่งในชีวิต ตอนที่เรา realize ได้อะเราไม่ชอบตัวเองเลย ทุกครั้งที่เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอะเราจะรู้สึกว่าเราจะคอยบอกตัวเองว่ามันทำได้ดีกว่านี้ พอบอกตัวเองว่ามันทำได้ดีกว่านี้อะมันจะทำให้สิ่งที่เป็นอยู่อะจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งพอ เพราะว่าคนอื่นอะมันยังมีคนที่เก่งมากกว่าเราอะค่ะ ดังนั้นเราจะลดอีโก้ตัวเองลง นิสัยสำคัญแค่ไหนสำหรับเรา นิสัยมันคือทุกอย่างเลยอะสำหรับเรานะ เราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหม มันทำให้เราต้องปรับตัว มันก็คือนิสัยเนี่ยแหละ ตอนแรกช่วงม.5 ที่เราเข้าวงการตอน 15 เรามีแค่สังคมเดียวเลยค่ะ โรงเรียนสองสังคม โรงเรียนและที่บ้าน อย่างเงี้ยทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กคนนึงต้องไปที่ทำงาน มันก็ช็อกนะ มันแบบเฮ้ยเราต้องปรับนิสัยอะไรบ้าง แต่เราก็ว่าเราสิ่งที่เราทำคือเราไหว้ผู้ใหญ่ ก็คือสวัสดี ทำงาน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 จบ แต่เราลืมไปว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นอะเหมือนช่วงนั้นตอนช็อกๆอะเราเป็นคนไม่ chit chat เราหมายถึงว่าเราไม่ได้ชอบเมาผู้คน เด็กๆค่อนข้างมีเรื่องแบบโดนบูลลี่อะไรเงี้ยมา เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี ก็เลยไม่ได้มีสังคมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย นิสัยมันเหมือนการเข้าสังคมของผู้คน มันคือ part หนึ่งในชีวิต มันไม่ได้แค่บ่งบอกว่าเราเป็นยังไง เรา nice หรืออะไร หรือไม่ nice เราว่ามันเป็น part หนึ่งของสังคม คำพูดค่ะเราเป็นคนพูดตรงมาก อย่างที่เราบอกว่าเราควรที่จะถนอมใจผู้คนอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนพออยู่กับเพื่อนรอบข้างมากๆอะคนจะรู้ทุกคนชอบคิดว่าเราดุ แบบเอ้ยออกแบบอย่าดุดิอะไรเงี้ยแบบเพื่อนรอบข้างเนี่ยมันดุอีกแล้วอะเนี่ยโดนออกแบบดุอีกแล้วอะไรเงี้ยจริง ๆ คือ blank มากไม่มีอะไรเลย แต่บางทีอะพูด เหมือนสมองมันไม่ทันประมวลนะคะปากมันไวอะ มันไม่ทันเขาเรียกว่าอะไรอะคะมันไม่ทัน realize มากกว่า มันยังไม่แบบมันยังไม่หมุนเลยว่ามันดีไม่ดีมันดีไม่ดีแต่มันบรึบไปแล้วอะแล้วเพื่อนมันแบบทำไมพูดแรงจังเลยอะแล้วก็แบบเฮ้ยกลายเป็นว่าคำเนี้ยหรือว่าการพูดแบบเนี้ยบางคนอะเขาเจ็บมากนะแล้วเขาออกไม่ได้ ดังนั้นเราต้องขอโทษ ไม่ใช่ว่าบางทีเราเตือนเพื่อนบางอย่างแล้วเขาจะฟังเราทุกอย่าง อยากฟังทุกสิ่ง ใช่ไหมมันคือมนุษย์อะค่ะ มันคือความกลมความเทาของคน เขาไม่โอเคเราก็ขอโทษ มันไม่ได้ผิดนี่ที่เรามันแค่พูดขอโทษ จากใจเอง ง่ายๆเลย ก็มีสติมากขึ้น เวลาจะแบบพูดเตือนอะไรอย่างเงี้ยจะบอกไว้ก่อนว่าแค่ออกความเห็นของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่าอย่างงี้ดีไหม หรือว่าแบบลองทำอย่างงี้ไหมแค่เสนอแต่ถ้าไม่โอเค แล้วแต่มันคือ choice ของคุณ คุณเลือกได้มันชีวิตคุณเราไม่ได้ตั้งรางให้คุณว่าคุณต้องเดินคุณต้องวิ่งทางนี้เท่านั้นเคยมีช่วง Bad Genius นั่นแหละที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนไปเร็วอะค่ะไม่อยากใช้คำว่าเด็กเพราะว่าเด็กยังไงทุกคนก็มีความคิดเหมือนเราไปเร็วอะแล้วพอไปเร็วแล้วเราไม่ทันคิดมากกว่าแล้วมันมีจุดหนึ่งที่พอมองกลับมาแล้วแบบเฮ้ยตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นอีโก้ที่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเราโชคดีที่คนรอบข้างเราดีทุกคนแบบคอยเตือนเราเราก็บอกเลยว่าแบบ เฮ้ยทำไมออกแบบถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเกิดอะไรพวกนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยบอกน่าจะเป็นที่อีโก้งั้นเราปรับลงมาหน่อยมันไม่ใช่ปรับไม่ได้นิสัยมันปรับได้ถูกไหมล่ะเราว่ามันเป็นที่ทัศนคติคนก่อนอย่างแรกเราว่ามันเป็นที่ความมุ่งมั่นของการทำงานด้วย มันไม่ใช่ว่าความมุ่งมั่นเนี่ยทุกคนมุ่งมั่นเหมือนกันหมดแต่คุณมุ่งมั่นยังไง ให้ balance นิสัย หรือว่าการเข้าสังคมของตัวเอง ทุกคนเป็นตัวของตัวเองแต่คุณควรเป็นตัวของตัวเองที่ดีขึ้นในทุกๆวันเราเจอสิ่งแย่ๆทุกคนก็เจอสิ่งแย่ๆเหมือนกันถูกไหมคะเราไม่ควรทำร้ายจิตใจใครก็ตาม เราไม่อยากใช้คำว่ากล้ารับงานเพราะว่า เหมือนตอนนั้นนะคะเราค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจด้วยซ้ำมันเกิดจากการที่ว่า เราไปร่วมงานไปเป็น backstage ของงาน111 ปีสตรีวิทยาเพราะเราเรียนจบสตรีวิทยาตรงราชดำเนิน แล้วทีเนี้ยตอนนั้นอยู่ประมาณม.5 ม.4 ม.5 เราเรียนอยู่ก็มีพี่ศิษย์เก่ามาเห็นแล้วชวนแล้วช่วงนั้นน่ะข่าวเรื่องลักพาตัวเด็กเยอะมากวันนั้นก็บอกคุณแม่ว่าเนี่ยวันนี้มีพี่มาแบบชวนไปเป็น นางแบบด้วยนะม้าเรา panic มาก ก็แบบโดนหลอกหรือเปล่านู่นนี่นั่น จนกระทั่งเราเริ่มตั้งแต่เราไม่ได้เข้ามาแล้วถ่ายเลยอะค่ะเราเริ่มตั้งแต่ fitting ได้วันละ500 บาท เราไม่ได้แบบเอ้ยคนนี้สวยจังถ่าย magazine เลยดีกว่าเราไม่ใช่อะ เราค่อยๆเดินขึ้นมาทีละก้าวอะ ความสำเร็จของเรามันไม่ง่ายเลยอะเราผ่านอะไรมาเยอะมากเราเลยรู้สึกว่าแบบการที่ได้ลองที่จะทำอะไรใหม่ๆอะคนเรามันมีชีวิตเดียวเองเราไม่ใช่แมวถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะเสียดายปะแค่ลองถามตัวเองดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่อยากทำให้ชีวิตเราจำเจอะเราอยากลองอะไรใหม่ๆเหมือนคนอยากลองเล่น roller coaster ค่ะ อยากกรี๊ดอยากวีดมันคืออะไรอย่างนั้นมากกว่าจริงๆบ้างตอนนั้นไม่ได้คิดเลยอะ แต่ว่าแค่อยากลองว่ามันจะเป็นยังไง แบบถ้าไม่โอเคก็แค่เลิกทำนี่เราก็ทำงานเป็นนางแบบคนนึงง่ายๆเลยค่ะ เรื่อยๆค่อยๆทำมาเรื่อยๆ จน คนชอบอะลูกค้าชอบเราก็ได้ถ่ายโฆษณาแล้วก็ไป cast ด้วยนะก็ cast ตลอดเลย cast โฆษณา cast รอบ1รอบ2รอบ3ได้ถ่ายจริงแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนได้ถ่าย MV ถ่าย MV โฆษณา MV ไปเรื่อยอย่างเงี้ย โฆษณา MV โฆษณา MV เดินแบบจนมี พี่ๆผู้กำกับเพื่อนคนที่ทำงานในวงการด้าน บันเทิงวงการบันเทิงเห็นเขาก็แบบเอ้ยน้องคนนี้น่าสนใจดูเข้ากับ character ก็เลยเลือก ลองมา cast แต่ว่าตอน cast เราไม่หวังเลยอะคนเป็นร้อยอะวงการนางแบบวงการนักแสดงมา cast กันหมดอะเรารู้สึกว่าแค่ได้ cast อะเขาก็ได้เห็นหน้าเราวะเผื่ออาจจะเลือกเป็นแบบเรื่องอื่นก็ได้อะไรเงี้ยครั้งหน้าตอนที่ได้ก็ยังไม่เชื่อตอนที่ได้ก็ไม่เชื่อแบบไม่เชื่อเลยค่ะ ไม่เชื่อว่าได้อะเราถามพี่ผู้จัดการเราประมาณแบบเราโทรหาวันนั้นหลายรอบมากอะว่าแบบจริงเหรอ แบบจริงเหรอแล้วก็เข้าไป cast อีกรอบหนึ่งเข้าไป cast อีก2รอบ3รอบ แล้วก็เขาก็บอกเออเนี่ยได้แล้วนะ ฮะ
จริงไหม
บ้าจริงเหรอไม่เราว่าไม่จริง เพราะว่าเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ใช่คนสวยอะ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราคิดว่าตัวเองไม่สวยแล้วแบบไม่ได้ชื่นชมกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันมีคนที่สวยกว่ามากๆแต่ว่าเราว่าที่เราได้ดีอะเพราะว่าความอดทนความมุ่งมั่นของเราแล้วก็ที่สุดเลยอะคือความอดทน การรอคอยความพยายามการที่เราแบบพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็ตั้งใจมากกับทุกอย่างที่เราได้รับมาอดทนมากที่สุดเหรอคะตั้งแต่เข้าวงการมามันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะเช่นอะไรดีล่ะ2 part มันไม่เหมือนกันเลยค่ะชีวิต2 part เราคือ part นักแสดงกับ part นางแบบมันแบบถ้านางแบบคงอดทนกับเสียง negative thinking ที่จะคอยฉุดให้เราต่ำลงให้เราแย่ลงอันนั้นอดทนที่สุดเพราะถ้าเราไปอะเราไปเลยเข้าใจคำว่าไปป่ะ แบบสมมติถ้าเราเสียใจมากๆอะแล้วเราแบบไม่ไหวอะเราออกจากวงการได้เลยมันก็แค่ไม่รับงานเข้าใจเราใช่ปะมันคืออะไรอย่างนั้นเลยอะเพราะว่าการที่โดนอะไรอย่างนั้นเยอะๆอะ เราเด็กอะ ก็เด็กนะถือว่าเด็กม.5 มันหนักเหมือนกันนะแต่ถ้าพูดอะให้พูดก็เลยพูดได้ไงหมายถึงว่าไม่ได้ฝังใจอะไรอะไรแล้วอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของอดีตอะเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าเพราะถ้าเราติดอยู่กับอดีตอะการเดินทางข้างหน้ามันยาก คุณต้องมองก่อนว่าคุณแคร์คนรอบข้างที่เขาพูดอะคุณแคร์คนที่เขาพูดมาหาคุณมากแค่ไหนเขาเป็นคนในครอบครัวคนที่บ้านเพื่อนสนิทเพื่อนไม่สนิทที่ทำงานใครก็ไม่รู้คุณแคร์คนกลุ่มเหล่านี้3 4 5 กลุ่มเนี้ยแค่ไหนแล้วถ้าคุณหาคำตอบได้แล้วว่าคุณแคร์มากแคร์น้อยมันจริงหรือไม่จริงถ้าจริงยอมรับไม่จริง ช่างมันดิพูดทำไมไร้สาระมันคือแบบอีกอย่างไปเลยแต่ถ้ายังแบบเป็นเรื่องจริงอะ ก็แค่ยอมรับคือมันไม่ง่ายหรอกสมมติว่าเพื่อนเลิกกับแฟนแล้วเพื่อนรับไม่ได้แล้วเราแบบไปปลอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนไม่ฟังก็ทำอะไรไม่ได้แต่เราก็อยู่ข้างๆนะหรือว่าแบบเราเลิกกับคนคุยเลิกคุยกันแล้วอยู่ดีโทรมาเฮ้ยเธอไม่ใช่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะเป็นโอเคแล้วมันค่อยตกตะกอนเว้ยเฮ้ย ทำไมทำงี้วะโทรกลับไปด่าดีกว่าเฮ้ยทำไมทำงี้วะ สุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้อีกไปต่อไม่ได้ อ่ะก็โอเคไปต่อไม่ได้เราให้เวลามันรักษา เราให้ สติเตือนเราเสมอว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเรามีหน้าที่เราทำงานนะวันนี้เราถ่ายหนังนะ เรามีสัมภาษณ์ไหม ไปออกกำลังกายไหม หากิจกรรมทำ อยู่กับสิ่งที่ต้องทำ ยอมรับให้ได้คือเรื่องสำคัญถ้าเราผ่านมันไปได้อะเราว่าเรื่องอื่นมันก็ง่ายถ้าเราติดอยู่กับอดีตอะปัจจุบันที่จะเดินไปข้างหน้ามันก็จบเหมือนกันนะสมมติว่าถ้าเราติดอยู่กับความสำเร็จ ในชีวิตเรื่องหนังเรื่องแรกอะเรื่องสองเราเป็นไงก็ไม่รู้เลยนะ เรามองทิศทางตัวเองไม่ออกเลยอะ เราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รอโอกาสที่จะคว้าในเวลาที่เหมาะสมเวลาเราทำงานอย่างหนึ่งแล้วมันประสบความสำเร็จอะมันมีโอกาสเข้ามาในชีวิตเยอะมากแต่เราเป็นคนรอจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งที่ดีที่สุดเราไม่ได้ทำทุกอย่างทุกคนมีเป้าหมายมีสิ่งที่อยากทำมีโอกาสเข้ามาแต่เรารู้สึกว่าถ้ามองโอกาสเหมือนเหตุการณ์อะทุกเหตุการณ์มีข้อดีข้อเสียก็ต้องเวทให้ดี โคตรดีใจเลยอะขอโทษนะคะไม่รู้ว่าเพจนี้พูดคำหยาบแบบ <laughs> แต่ว่า เราโคตรดีใจเลยอะเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะได้ทำงานกับ Chanel แล้วเราเป็นนางแบบ ความฝันเราคือเราอยากได้เดินด้วยซ้ำ แต่ แม่งมากกว่านั้นอะ แม่งคือการที่แบบ เราได้ถ่ายแคมเปญเนี่ย กับทีม global อะ ที่ปารีส เราไม่รู้ว่าจะมีกี่คนที่ จะได้เห็นภาพนั้นอะ เหมือนที่เราได้เห็น วิธีการทำงานวิธีการ treat เขา นักแสดง การต้อนรับได้รู้จักทีมทั้งทีม หรือการที่ ครั้งแรกที่เราได้ไป ร่วมแฟชั่นโชว์เราลงรถมาแล้วปาปารัสซี่ตะโกนมาจากฝั่งตรงข้ามว่า เฮ้ย Chutimon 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 แล้วพอเข้างานแล้วทุกคนจ่อไมค์มาหาเราอ่ะมันช็อกมากเลยอะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหนังเรื่องแรกในชีวิตทุกคนจะแบบชอบขนาดนี้แล้วแบบเป็นที่รู้จัก ใน international ขนาดนี้เราไม่ได้หวังไว้ด้วยซ้ำอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนมีคนเอาเงิน100 ล้านมาทุ่มที่หัวตอนนั้นอะคือช็อกมากเลยอะแล้วถามว่า รู้สึกยังไงอีกเรา appreciate มากๆอะมันยิ่งกว่าโบนัสอะค่ะสำหรับเด็กคนหนึ่งอายุ 22 ปี มันเหนือความคาดหมายอะ เวลาทำงานกับแบรนด์อะเราว่าคนหนึ่งคนอะมันมีสไตล์ไม่เยอะ แบรนด์ให้เกียรติเราเราให้เกียรติแบรนด์
ฉะนั้นหนูก็มองกลับไปว่าการที่พี่ออกแบบได้รับเกียรติต่างๆหรือโอกาสต่างๆในชีวิตเนี่ยมันเกิดจากผลลัพธ์ที่พี่ออกแบบตั้งใจทุ่มเทมาตลอดเวลาที่ผ่านมาไหม
จะพูดอย่างนั้นถูกค่ะ เพราะเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ชีวิตเที่ยวเล่นเราหายหมดเลย ชีวิตครอบครัวตอนอาม่าเสียเราก็ตอนอาม่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ เราไม่ได้อยู่ เหมือน ช่วงชีวิตแห่งความแบบปลอบประโลมของคนในครอบครัว มันหายไปแล้ว มันสำคัญนะเอาจริงๆมันสำคัญนะคะสำหรับผู้คนเพราะเขาคือคนที่เรารักอะแต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าเราเลือกที่จะทำอะเรารู้สึกว่าเขาอาม่ามองเห็นอยู่แบบคนที่เรารักมองเห็นแล้วเขาก็พร้อม support เราทุกครั้งที่บินกลับมาเราไปหา ท่านบอกเสมอเหนื่อยใช่ไหม อาม่าคิดถึงนะอาม่าเป็นกำลังใจให้ อาม่า support หนูนะเสียดายค่ะแต่แค่ถ้าเสียดายและเสียใจแต่ถ้ากลับไปได้ก็คงทำเหมือนเดิมคนทุกคนอยู่กับเราทั้งชีวิตไม่ได้อยู่แล้ว เรายอมรับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องแบบปกติอันนี้มันคือชีวิตเรา อาจจะดูเห็นแก่ตัวแต่ว่าการที่ทุกคน support เรามันแปลว่าเขาให้ใจอ่ะ เขารู้สึกว่าเราทำที่สุดของเรา ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะขอโทษ เราว่าคือ Bad Genius เนี่ยแหละเหมือนโบนัสมันค่อยๆให้เรามาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนั้นที่บินก็คือไม่ทำอะไรเลยก็คือบินไปเทศกาลต่างๆ คนรู้จักมากขึ้นได้โอกาสที่ดีขึ้นเราเลยลองคว้าโอกาสดูเพราะว่าบทเนี้ย ไม่น่าได้เล่นที่ไทยแน่ๆ production คือยิ่งใหญ่เหมือนเขาสร้างหมู่บ้านขึ้นมาแต่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยอะแล้วเขาก็ระเบิดมันทีเดียวอะชีวิตนี้พี่ว่าพี่ไม่รู้ว่าถ้าปีหน้าสมมติว่าปีที่แล้วพี่ไม่รับ ที่จะเล่นอะปีหน้ามันจะเข้ามาอีกไหมพี่เลยขอลองไว้ก่อน เราไม่รู้ด้วยนะว่าไปแล้วเจออะไรแล้วสิ่งที่เจอคือทีมไม่พูดอังกฤษเราก็ Google Translate ค่ะไม่เป็นไร Google Translate อะ โชคดีหน่อยตอนเด็กๆแม่บังคับให้เรียนจีนมานิดหน่อยก็ยังฟังออกได้นิดหน่อยแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาดึงไปเลยนะเขาดึงแบบดึงแขนสมมติเราดึงแขนน้องบูมไปแล้วก็แบบ ควานีฝูควานีฝู เข้าใจปะคือเหมือนเราไม่รู้ภาษาอังกฤษอะแล้วคนอังกฤษมาพูดกับเราอะมันคืออะไรอย่างนั้นอะจริงๆทีมงานช่างไฟช่างกล้องทุกคนพูดจีนใส่หมดพูดจนโอเคยังไงเขาไม่พูดอังกฤษแน่ๆต้องทำไงศึกษากับบทเนี่ยแหละก็เลยฟังออกได้มากขึ้นแต่ว่าตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าบางทีพูดผิดพูดจากขอทิชชู่เป็นกระจกเพราะว่าสระมัน1 2 3 4แล้วมันใกล้กันมากอะค่ะ ไอ้บัญชนะเขาอะแล้วมันยากอะเวลาแบบ accent เขาอะเขาก็จะขำๆแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรเกิดเหตุการณ์เยอะมากไปเจอแบบเกือบตายอะวันแรกที่ถ่ายไปถ่ายกลางทะเลทรายขี่อูฐสวยๆนึกว่าจะสวยๆภาพแสงมีโดรนถ่ายลมไม่รู้มาจากไหนเหมือนฟ้าสั่ง วึด เราโดนอะลงมาที่เราเว้ยเราขี่อูฐอะแต่ว่าดีที่หนังเสื้อที่ใส่อะเป็นโค้ทหนังกลับมันโดนแขนอย่างเงี้ยเพราะว่าเราป้องเราอูฐอะคือเลือดปาดอย่างเงี้ยก็คือถ้าไม่ป้องไว้อะคือถ้าไม่โดนแขนอะก็คือหน้าแน่ๆครั้งแรกครั้งที่สองคือมันเป็นฉากที่ต้องถล่มซีนนั้นนะคะโดยการระเบิดฟังไม่ผิดค่ะระเบิดบอมอะค่ะบูมบูมบูมนั่นแหละระเบิดจริงๆน้องบูมแล้วเหมือนเขาเตรียมกับเราต้องถ่ายคู่กับนักแสดงจีนซีนนั้นคือเราต้องเข้าไปช่วยคุณพ่อข้างในสถานที่นั้นแต่คุณพ่อเสียไปแล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยท่านเสียแล้วให้รีบออกไปมันกำลังจะถล่มก็นัดกันว่าเต่าเหยียนพุ่มกับก็บอกว่าเนี่ย AB เราเรียกว่าออกแบบ ว่า AB AB เดี๋ยวเสาร์นี้นะ1 2 3 4 5 6 7และ8นะ พอ7ถล่มแล้ววิ่งแต่เราอะจะมองไม่เห็นเขาบอกว่าให้ช่วยกันดูแล้วพอในซีนคือเราต้องวิ่งไปข้างในอะมันคือคล้องแขนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกคนคือแบบอย่างเงี้ย แล้วพอเราเห็นถล่มอะ1 2 3 4 5 6เฮีย7ทุกคนตะโกนอะไรก็ไม่รู้อูวีอูวีอูวีเราก็แบบเพราะว่าเราหันไปเห็นเราเหมือนเราไปฟังแบบรับ react เขาอะเพราะว่าเขาพูดมาใช่ไหมคะตอนเล่นเราก็แบบพอหันไปเห็นอะเหมือนเขามองเสาด้านเนี้ยอยู่อะเขาไม่ได้มองเสาด้านนี้เราตาเราอะเห็นพอดีแน่ๆเน้นๆวิ่งก็ไม่ไปเพราะเขาไม่วิ่งบุ่มไปเลยอะแล้วก็กลายเป็นภาพ slow เสียง slow คือนอนอย่างเงี้ยเลยค่ะ แล้วภาพ slow เสียง slow A B A B A B เราคือแบบเราขออโหสิกรรมอะตอนนั้นอะเรานึกว่าตัวเองตายแล้วจริงๆเพราะว่าเสามันใหญ่มากอะที่ถล่มลงมาทับเราอะทำจากโฟมที่ข้างในมีเหล็กอะค่ะ เพื่อให้มันตั้งได้อยู่แล้วเขาระเบิดจำได้เลยว่าขอโทษพ่อแม่ขออโหสิกรรมพ่อแม่แล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะเคยทำอะไรไว้แบบที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแล้วก็เหมือนค่อยๆรู้สึกตัวคือไม่ได้สลบแต่มันแบบมันช้ามากแล้วค่อยๆแบบค่อยๆรู้สึกตัวแบบโอเคเจ็บแขนหัวไม่รู้เป็นอะไรไหมไม่มีเลือดออกเขาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเราอะไม่เป็นอะไรเลยไม่รู้ว่าแข็งแรงมาจากไหนไม่เป็นไรเลยหัวไม่แตก ไม่มีแค่รอยตรงเนี้ยที่ยังเป็นอยู่เพราะว่าโดนหินตอนที่ล้มลงไปแต่พี่คนน่ะที่เสามันล้มลงมาทางเขาพอดีที่เขารับแทนเราอะตอนนั่งรถไปโรงพยาบาลเขาไม่รู้ตัวเลยคือเขาอะนั่งคุยกับเราอย่างนี้เลยนะเขาถามว่าแบบเราจำได้เขาถามว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน สักพักหนึ่งอะ แล้วเขาก็ถามว่าเรามาอยู่ที่นี่ทำไมแบบทำไมไม่ถ่ายหนังต่อแล้วเหมือนความจำเขาเป็นแบบเหมือนจำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะไม่รู้ตัวเลยอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบ 2-3 วันอะ แต่ว่าเป็นภาพเหมือนตัดอยู่ความเป็นจริงแล้วก็ตัดไปอยู่ความเป็นจริงก็ตัดไปแล้วเขาหัวแตกแบบอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็ที่หน้า 1 2 3 ที่อะ ใหญ่ๆเลยอะ ช็อกมากแม่เราจะบินมาให้ได้วันนั้นเลยอะแล้วตอนที่ถ่ายทำเราถ่ายที่จีนประเทศจีนซึ่งมันไม่สามารถอ๋อไม่สิถ่ายไฮโคแต่ไฟมันน้อยมากมันเป็นแบบไม่เช้าเลยก็ดึกเลยซึ่งมันไม่ทันอะกว่าจะหาโรงแรมอะไรอีกการที่คนไทยมาเที่ยวมันยากม้าบอกว่าเหมือนใจสลายอะเด็กๆเวลาฟังคำพวกเนี้ยเราไม่ค่อยเข้าใจพ่อแม่เลยนะเอาจริงๆเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่เราดื้อมากเวลาพ่อแม่พูดว่า ใจสลายอะไม่เข้าใจแต่พอโตมาแล้วแบบ ท่านก็แก่ขึ้นใช่ไหมคะเราก็เข้าใจเขามากขึ้นว่าแบบโตแล้วอย่าดื้อสิแล้วท่านดื้อเป็นห่วง อะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าท่านต้องเป็นห่วงมากกว่า เขาไม่เคยคิดว่าเราโตอยู่แล้วอะถึงขั้นแบบสมมติว่าจำได้แล้วว่าช่วงที่ไปถ่ายที่ประเทศจีนอะ ม้าเราป่วยม้าเราเป็นโรคหัวใจเหมือนมีวันนึงที่หัวใจหยุดแล้วพี่ไม่ได้บอกเราโกรธมากเลยเราบอกว่าทำอย่างนี้ได้ไงวะ แล้วแบบถ้าเป็นอะไรขึ้นมา เหมือนแบบ พี่ก็บอกว่าเพราะว่าท่านไม่อยากให้เราเป็นห่วงกลัวเสียสมาธิ ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูด เสียใจมากกับการไปที่นู่นอะคงไม่ใช่แต่เสียใจมากถ้าเกิดว่าเราไปทำงานแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเรากลับมาไม่ได้อะเราจะเสียใจมากๆเพราะมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วไงชีวิตไม่แน่นอนเลยค่ะน้อง เราให้ความสำคัญกับเวลาที่มีอยู่ทุกวันมากขึ้นเราชอบที่จะตื่นเช้าเช้าเลยอะเช้าแบบทุกคนอาจจะเห็นว่าเราชอบไปออกกำลังกายตอนเช้ามากไม่เหนื่อยเหรอ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราใช้เวลาวันนั้นน่ะคุ้มมากเลยอะ บ่ายสองของเราวันนั้นคือเรารู้สึกว่าเป็น 2 ทุ่มด้วยซ้ำอะ เราใช้เวลาแบบเหมือนได้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับที่บ้านเมื่อก่อนคือเวลาบินกลับมาเราจะชอบคิดถึงเพื่อนเราก็แบบไปไหนอะไปเที่ยวกันแล้วคุณแม่ก็จะพูดตลอดว่าเฮ้ยแบบไม่คิดถึงมาม้าหรออะไรอย่างเงี้ยแบบคิดถึงเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวกับเพื่อนกลับมาก็อยู่กับมาม้าซึ่งมันเป็นนิสัยไม่ดีเลยทุกคนทำตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจที่เราพูดก็ได้แต่ว่าถ้าโตมาเรื่อยๆอะแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเยอะขึ้นอะหรือว่ามีครอบครัวเราว่าถ้ามีครอบครัวอาจจะนี่มากขึ้นเราคงซ่าเกินไปมั้งแต่ว่าตอนนี้คือแบบรู้เลยว่าถ้าเกิดคนในครอบครัวเราเป็นอะไรไปอะยากเลยอะ ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอว่าเรายังทำได้ไม่ได้ จริงๆเราชิลมากเลยอะเราแค่ลองทำสิ่งที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่า ก็ลองดูไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่ใช่ไหม มีแค่เรา มันคือความสามารถเราลองดูว่าเราทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ ก็แค่ลองทำไปก่อนอย่างตอนแบบแสดงอะเราก็ไม่รู้ว่าเราทำออกมาได้ดีแค่ไหนแต่ว่าคนเราทุกคนน่ะมันจะมีความ survive อยู่แล้วอะมันเอาชีวิตรอดเก่งอะ ก็รอดมาได้แต่ว่าตอนนั้นเรามีทีมก็ใจดีนะให้แบบพี่ช่วยแปลเป็นพี่ล่ามมาให้ พี่เขาก็ช่วยเขาก็พี่ล่ามก็ใจดีแบบช่วยทำงานแบบรบกวนนอกเวลาเขาอะ เวลาสมมติว่าถ่ายเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบมาทำบทใหม่อีกวันหนึ่งอะไม่งั้นเราไม่เข้าใจเลยอะเพราะว่านอกจากที่ว่าเราต้องจำภาษาจีนแล้วว่าเราต้องพูดภาษาจีนประโยคทุกประโยคในแต่ละวันที่ต้องถ่ายค่ะ เราต้องจำคนอื่นด้วยอะว่าเขาพูดว่าอะไรอะ ไม่งั้นเราเล่นไม่ได้ก็ทำงานหนักมากกว่าเดิมเยอะแบบ <chuckles> เยอะมากๆแบบมากๆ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 เพราะว่า ภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากภาษาหนึ่งสำหรับเราค่อนข้างพักผ่อนน้อยหน่อยพักผ่อนน้อยถ่ายเข้มข้นมากมีแบบ เสร็จตี 3 8 โมงถ่ายต่อแล้วกลับมาอย่างน้อยชั่วโมง2 ชั่วโมงเราต้องทำบทอะมันก็หายไปอีกอะล้างหน้าสระผมใช่ไหมนักแสดงโดนอยู่แล้วอะสเปรย์อะไรใดๆเข้มข้นมากชีวิตหลังจากกลับมาไทยใช่ไหมคะอันนั้นเป็น
ใช่ค่ะ
part หนังพอ part หนังเสร็จกลับมาไทยปุ๊บก็นึกว่าจะทำงานอยู่ไทยเปล่า อยู่ดีได้ซีรีส์ไงที่ฉากถล่ม4 เดือน อันนั้นเดือนนิดๆอันนี้4 เดือนไปเลยเต็มๆไปตั้งแต่เวิร์กช็อปตอนตุลาพฤศจิกาธันวา มกรา6 เดือน แต่ว่าเป็น4 เดือนอยู่เต็มๆอีก2 เดือนคือไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับมันมีช่วงหนึ่งที่เราคิดถึงเพื่อนมากแล้วเพื่อนเราชวนไป เที่ยวต่างประเทศไปเกาหลีเฮ้ยไม่ว่างจริงๆเพราะกลับมาแล้วโปรเจกต์ต่อแน่นมาก Insomnia เดี๋ยวเวิร์กช็อปเปิดกล้อง read through Insomnia จบพักไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวread through ของพี่เต๋อต่อเราเหลือเวลาบินคืออ่านบทจบวันนั้นอะเราบินเสร็จปุ๊บ5 ชั่วโมงไม่มีนาฬิกา5 ชั่วโมงใช่ไหมบิน5 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ มันห่างจากไทย2 ชั่วโมงป่ะพอบินถึงก็อยู่กับเพื่อนคืน1คืน2บินกลับเนี่ยคือเวลาพักหรือว่าบินต่างประเทศเยอะๆแล้วกลับมาไทยอะ ม้าร้านนี้เลยไปกินข้าวกันม้าไปเลยหาม่าแล้วม่าเลยสุพรรณคือมันก็จะเหนื่อยหน่อยแหละแต่ว่ามันก็จะเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆให้ตัวเองได้มากขึ้นกับการที่ได้อยู่กับคนที่เรารัก กับการที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจเวลาเราทำงานหนักๆมันก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วอะตอนอยู่จีนคำว่าสู้ๆจากผู้คนรอบตัวเราอะจากพี่ๆแฟนคลับเสียงบอกเราถึงขั้นตอนอยู่จีนเราถึงบอกมาว่าม้าขาแบบคิดถึงมากกด voice บอกว่ารักหนูมาให้หน่อยได้ไหมแค่นั้นน่ะสิ่งเล็กๆเลยสิ่งเล็กๆมากๆอะน้ำตาไหลแบบคิดถึงมากคิดถึงมากๆทำให้รู้สึกเวลามีค่า ที่สุดไม่อยากเสียมันไป เราว่าแล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบ ก็เนี่ยอย่างช่วงโควิดใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนปิดเทอมเลยอะเราไม่ได้ปิดเทอมตั้งแต่เราจบม.6 อะเฮ้ยก่อนม.6 ด้วยซ้ำเพราะว่าทำงานตลอดตั้งแต่แบบ15กี่ปีแล้วอะนี่คือแบบโควิดแล้ว7วันเฮ้ยอยู่บ้านตลอดเลยเพิ่งได้รู้ว่าตัวเองเต้นได้ทำอาหารเป็นนะทำขนมเก่งเลยกักตุนของเก่งเลยช่วงนั้นอะที่เขาแบบซื้อของแต่ก็กินหมดเลยทำอะไรได้บ้างเหมือนก็พัฒนาตัวเองอะไรได้บ้างอยู่บ้านทำอะไรได้บ้างนะก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอ่านหนังสือฟังเพลง cover ทำอาหารเก็บห้องถูพื้นอะไรเงี้ยอาบน้ำน้องที่บ้านเล่นกับน้องเล่นกับน้องบ่อยมากไม่ค่อยพาน้องไปจูงเลยก็พาไปจูงโคตรปิดเทอมอะซึ่งไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะมีอีกไหมแต่ว่าขอให้ไม่มีก็ดีเหมือนได้ค้นหาตัวเองอีกทิศทางหนึ่ง เราก็เป็นเราเนี่ยแหละแต่ว่าด้วยความที่เด็กๆน้องๆมองอยู่อะเราก็ระมัดระวังอะไรบางอย่างมากขึ้นเพราะว่าบางคนเขาทำตามแล้วเขาทำตามเลยจริงๆซึ่งมันกลายเป็นว่าถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีแล้วถ้าน้องเขาทำตามอะเราก็เสียใจนะเหมือนแบบชักจูงเยาวชนไปในทางแบบผิดๆอะเราเตือนตลอดว่าอย่าลอกข้อสอบนะคะน้องพี่เคยลอกแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะแค่เตือนว่ามันไม่ดีอย่าทำโดนกาหัวข้อสอบขึ้นมาได้ศูนย์ขึ้นมาเสียใจกว่าเดิมอีกนะไม่คุ้มเลยมั่วไปเหอะอาจจะดีกว่าแต่อ่านหนังสือแนะนำสุดเราชอบที่พอน้องๆเห็นเราเป็นตัวอย่างอะแล้วเขามุ่งมั่นในแต่ละอย่างที่เขาอยากทำมากขึ้นบางคนทักมาแบบอยากเป็นอย่างพี่ออกแบบให้ได้เลยลองไปประกวดเป็นนางแบบขอเทคนิคลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่านหนังสือยังไงตอนนั้นมีเทคนิคอะไรบ้างขอกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้จากเราที่ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเราแบบขอบคุณมากๆ ตอนเด็กเลยค่ะเราชื่อแปลกใช่ไหมเราชื่อออกแบบเข้าวงการแรกๆทุกคนจะบอกว่าเนี่ยตั้งชื่อเองแต่เราทนไม่ได้อะเราไม่รู้ว่าเราจะพิสูจตัวเองไปทำไมด้วยซ้ำแต่ว่าเราอะต้องเอาใบสูจิบัตรมาลงในโซเชียลเพื่อให้คนเห็นว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อเองเราชื่อเด็กหญิงออกแบบตั้งแต่เกิดด้วยซ้ำเราเป็นแบบค่อยเปลี่ยนเป็นชุติมณฑ์แต่ไอ้คำว่าชื่อเราแปลกอะ มันโดนตั้งแต่เด็กอะค่ะยันเข้าวงการก็ไม่คิดว่าจะมาเจออีก โอ้โหเด็กๆจำได้เลยตอนป.1 เด็กมากไม่ชอบชื่อตัวเองเลยตอนเด็กๆโกรธพ่อแม่มากว่า ทำไมต้องตั้งชื่อให้แปลกด้วย แบบ เขาจะรู้บ้างไหมว่าเราทุกข์อะไรเงี้ยแต่พอโตมาเรื่อยๆอ่ะมันก็มีคนชื่อแปลกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพอเข้าวงการแล้วโดนอันเนี้ยกลับมาอีกระลอกหนึ่งอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไมล่ะในเมื่อแบบทุกคนก็เป็นคนที่อายุมากกว่าหรือว่าคนที่มองรอบๆตัวอะไรเงี้ยควรที่จะมีความคิดในแง่ที่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เราแค่แปลกใจเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องโกหกอะเฮ้ยเราโดนหนักมากเราโดนแบบเราโดนหยิกเราโดนผลักเพื่อนผลักอะไรอย่างเงี้ยเลยผลักลงบันไดอะ
ค่ะ แค่เรื่องชื่อเหรอคะ
แค่เรื่องชื่อเราไม่รู้ว่ามันแบบแต่จำได้เลยเราจำได้ถึงกระทั่งแบบวันพฤหัสไปเรียนคาบตัดดนตรีแบบดนตรีแบบคีย์บอร์ดอะค่ะแล้วเพื่อนผลักลงเพราะว่าเราเดินช้า
อืม
เราบอกว่าแบบเดินลงเร็วๆดิแต่ว่าโชคดีเป็นเด็กขายาวเลยแบบไม่ได้กลิ้งอะ
อืม
แบบไปก้าวเหยียบขั้นล่างๆได้
อืมแล้วพ่อแม่รู้ไหมคะเรื่องนี้
เราไม่เคยบอกพ่อแม่เลย
อืม
เด็กๆพ่อแม่ดุมาก เหมือนพอเราไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอ่ะมันเด็กมากแล้วจนเราจำไม่ได้แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้นะ เราพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่นใช่ไหมใกล้ตัวมากมีมาม้าด้วยวัยค่ะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกยิ่งเทคโนโลยีเข้ามากับคุณพ่ออะไรเงี้ยก็พยายามเหมือนเปลี่ยนเขาอะ ไปเปลี่ยนสิ่งอะไรที่เขาทำอยู่แล้ววันหนึ่งก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยบ้าปะเนี่ยม้ายังไม่เคยเปลี่ยนแกเลยเว้ยไปเปลี่ยนเขาทำไมเขาก็ใช้ชีวิตเขาได้ปกติถ้าเราไม่โอเคเราก็เปลี่ยนที่เราดิเปลี่ยนที่ความคิดเราอย่าเปลี่ยนที่คนอื่นเราเป็นคนที่ไม่โอเคใช่ไหมไม่ใช่หมาม้าไม่ใช่ใครเองอะเปลี่ยนอย่าไปโทษคนอื่นสมมุติว่าน้องบูมแพ้กุ้งเราจะให้น้องบูมกินกุ้งให้ได้อะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยน้องบูมตายขึ้นมาทำไงเราก็ต้องให้น้องบูมกินอย่างอื่นแทนเพราะว่าแค่ความคิดอะเดี๋ยวนี้มันหนักมากเหมือนกันนะเรื่องความคิดเพราะมันมีเรื่องของแบบเรื่องแบบโรคจิตวิทยาอะไรอย่างงี้เข้ามาเรื่องโรคซึมเศร้าเข้ามาคำพูดบางคำพูดมันเซนซิทีฟมากกว่าเดิมเยอะมันอาจจะเป็นมาก่อนแล้วแหละแต่ว่าพวกเราเพิ่งมาให้ความสำคัญมันมากขึ้นเราเลยคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วอะกับแค่เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ดีอะเราลองมองแง่เล็กๆเรื่องที่มันดีในเรื่องนั้นอะเรื่องไม่ดีอะไรก็ตามไม่ดีแต่มันทำให้คุณได้เรียนรู้ใช่ไหมนั่นคือข้อดีที่ทำให้คุณได้ level up ในชีวิตคุณเก็บประสบการณ์นั้นแล้วแก้ไขอย่าทำให้ชีวิตยากมันไม่ง่ายหรอกแต่อย่าทำให้มันยากไปกว่านี้ น้องต้องอดทนมากๆค่ะชีวิตพี่ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นและเป็นคนที่จะกล้าที่จะเผชิญโลกใบใหม่ที่น้องไม่เคยเห็นน่ะถึงแม้ว่าน้องจะต้องปิดตาเดินก็ตามแต่ขอให้ลองไปเราไม่รู้เลยว่าจะเจอสิ่งที่ดีหรือไม่ดีคิดไว้ก่อนว่ามันจะดีแต่อย่าหวังให้มันมากกับใจยิ่งหวังยิ่งเสียใจมันเจ็บ สู้ๆ